อ่ะยังอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แต่ ตอนนี้จะพาไปดูการจัดงานเทศกาลกันที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ได้จัดงานเทศกาลลิ้นจี่มะม่วง และของดีท่าตอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่สวนสาธารณะกรมทางหลวงบ้านห้วยน้ำเย็นตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ นางสลีนยาคำพาแก้ว นายอำเภอแม่อายเป็นประธานเปิดงานเทศกาลลิ้นจี่มะม่วง และของดีท่าตอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจ เสริมสร้างโอกาสและช่องทางการตลาด ให้เกษตรกรผู้ปลูกลิ้นจี่มะม่วงในพื้นที่ตำบลท่าตอนค่ะ
ภายในงานมีกิจกรรมทั้งการประกวดลิ้นจี่พันธุ์ฮงฮวย มะม่วงพันน้ำดอกไม้ การประกวดธิดาชาวสวนจำแลง การจำหน่ายลิ้นจี่มะม่วง รวมถึงนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆ และมีการจัดจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร สินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์จากชุมชนตำบลท่าตอน สำหรับตำบลท่าตอนครับ ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวและเป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่มีการปลูกพืชผลไม้หลากหลายชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่ มะม่วงส้มเขียวหวาน ลำไย เงาะ และอะโวคาโดนั่นเองนะครับ ซึ่งลิ้นจี่เนี่ยก็ถือว่าในพื้นที่ตำบลท่าตอนเป็นผลไม้ที่กินพื้นที่ปลูกมากที่สุดเลยนะครับ ในพื้นที่อำเภอแม่อายครับ ในช่วงฝนตกแบบนี้